ครับวันนี้มารีวิวตัว Super Soco นะครับ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่น นี่นะครับ ซี ยู นะครับ เป็นลาย Ducati ด้วยนะครับ ก็เป็นสกูตเตอร์ขนาดเล็กใช้งานง่ายนะครับ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอ นี่นะครับก็ระบบก็เป็นกุญแจง่ายๆนะ เสียบกุญแจใช้งาน มีช่องเก็บของ ส่วนหน้าจอก็จะมีบอก แบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ เกียร์ เราใช้เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม ก็มีเรื่องของ เรื่องของดูระยะทางรวมเรื่องของ trip A trip B อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับว่าระยะทางรวมเท่าไหร่นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นมีไฟฉุกเฉินหรือไฟ hazard นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มี ไฟสูงไฟต่ำแต่ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ สวยงาม ดิสเบรก ดิสเบรกหน้า ดิสเบรกหลัง มอเตอร์ขนาด สามพัน วัตต์เช่นกัน ส่วนแบตเตอรี่จะอยู่ใต้เบาะ เป็นขนาด หกสิบ โวลต์ สามสิบ แอมป์นะครับ มีก้อนเดียว ก็ใช้งานง่าย นะครับ ก็คือเบาๆ ใช้งานในหมู่บ้านอะไรอย่างนี้ ขี่ไม่ได้ไกลมาก ผมว่าเหมาะมากเลยครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม